นะคะ ประกวด ธิดาดอยในค่ำคืนวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาต ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
กรรมการ
ท่านกรรมการในการประกวด
นี่ไงท่านรัตินี่ไงท่านอัยการกรรมการใหญ่
สาวงามธิดาดอยนะคะ ท่านอัยการนะคะ เชิญค่ะ อุ้ยอัยการจังหวัด ค่ะขออนุญาตนะคะพอดี ค่ะ อันนี้คือคณะกรรมการนะคะ ในการประกวดธิดาดอยในค่ำคืนวันนี้นะคะ ซึ่งตัวของฉันเองก็ขออนุญาตท่านคณะกรรมการนะคะ ขอนำลงสื่อหน่อยนะคะ ซึ่งนำโดยท่าน อัยการนะคะค่ะอัยการในค่ะ ก็ขออนุญาตด้วยความเคารพนะ
กินเหรอคะ กิน ไปลงหาก่อน กิน
อันนี้อำเภอบ่อเกลือนะเจ้าอำเภอบ่อเกลือ ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กรรมการนะคะ ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเข้าสู่อันนี้เมียนค่ะอันนี้เมียนเจ้า
มีเมียน เมียนใช่ไหมลูก เมียนสี่กี่คนสี่คนเหรอคะวันนี้
อันนี้เผาเมียน เผาเมียนกี่คน เสียโยย นะโยยนะคะโยย แหลงจิ้งซ้ำค่ะ แหลงจิ้งซ้ำ อันนี้มงนะคะ
มงเยอะหน่อยใช่ไหมมงจ้ะ นี่มงใช่ไหม
อันนี้ชาติพันธุ์มงกับเมียนเมียนจะเป็นอีกชุดหนึ่งอันนี้มงเลยค่ะ
นี่มงหมดเลยไหมลูก
อันนี้ชาติพันธุ์มง
มงเยอะหน่อย สวยทั้งนั้นเลย
สวยๆทุกคนเลย
สวย
คุณแม่เบอร์อะไรคะ
คุณแม่เบอร์11ค่ะกำลังจะขอเบอร์11ที่จะติดคุณแม่
เชิญคุณแม่เลยนะคะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการนะคะ เตรียมความพร้อมในส่วนของคณะกรรมการในการประกวดนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเวทีเนี่ยเจ้า ค่ะดีค่ะ โอ้ยลานตาหมดเลย ยงเก้า ยงเก้าหมดเลยนะคะ
มงใช่ไหมลูก
มงนี่ยงเก้าค่ะ ถ้าเมียนเนี่ยโยยใช่ไหม นะคะ ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเข้าสู่อันนี้เมียนค่ะอันนี้เมียนเจ้า
มีเมียน เมียนใช่ไหมลูก เมียนสี่กี่คนสี่คนเหรอคะวันนี้
อันนี้เผาเมียน เผาเมียนกี่คน เสียโยย นะโยยนะคะโยย แหลงจิ้งซ้ำค่ะ แหลงจิ้งซ้ำ อันนี้มงนะคะ
มงเยอะหน่อยใช่ไหมมงจ้ะ นี่มงใช่ไหม
อันนี้ชาติพันธุ์มงกับเมียน
เดินแบบมั่นใจตอบคำถามดีๆนะลูก
ในส่วนของการตอบคำถามนี่ต้องเข้าไปในรอบเท่าไหร่คะท่าน
รอบที่สาม
รอบที่3คือที่ตัด5คนใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เหลือ 5คน
ค่ะ ท่านอัยการบอกว่าไม่อยากจะออกจากตรงนี้ <laughs> ไม่อยากออกจากตรงนี้ไปใช่ไหม
บรรยากาศการประกวดธิดาดอย และการแสดงวัฒนธรรมชนเผ่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 47 ปี และมีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ท่าวังผาส่งเข้าประกวดสำหรับสาวงามหมายเลข 17 ครับ
ทุกท่านสามารถที่จะมาให้กำลังใจณร้านรวม18 ค่ะ นางสาววลัยลักษณ์แซ่เท้า เชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือแล้วก็ติดตามผ่านเพจที่นี่เมืองน่านและประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านค่ะ
นะครับอำเภอท่าวังผาส่งเข้าประกวดมาติดตามการทักทายท่านผู้มีเกียรติและคุณผู้ชมทางบ้านอย่างเป็นทางการกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 17 ต่อเนื่องครับเชิญครับ ในรอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มอบช่อดอกไม้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
กราบสวัสดีคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวนุชนาวรกิตพร อำเภอท่าวังผาเป็นผู้ส่งเข้าประกวด ย้อชงถอเหยจออีจงเน็ตสีกติ้งจาเสดอ กุลุงเบฮูเยงฮูสิงมัว ตุเชิงกากุจอมฮนอยอำเภอท่าวังผา โอจอ
ขอบคุณครับ
จี้กรูต้าซีนีออนครีมเหมยขาวเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะอีกหนึ่งสาวงามจากชนเผ่ามงนะคะ
ทักทายคุณผู้ชมที่ให้กำลังใจผ่านการรับชมไลฟ์สดทาง Facebook มาจากหลากหลายพื้นที่ขอต้อนรับคณะผู้บริหารของจังหวัดน่านและท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมายังบริเวณลานท่านถัดไปที่เข้ารอบครับได้แก่สาวงามหมายเลข
17 ค่ะท่าวังผาเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
เกียรติยศเป็นลำดับแรก และต่อด้วยท่านนายอำเภอท่าวังผานะครับท่านนายอำเภอสุทัศน์จิตเวชศาสตร์จะกรุณาให้เกียรติมอบ รางวัลเงินสดและถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมกับธิดาดอยประจำปี 2565 ครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ประจำปี 2566 ขวัญใจชาวน่านได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข 17 ค่ะ นางสาวนุชนาวรกฤตพรค่ะ สาวงามจากชนเผ่ามงขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สาวงามหมายเลข 17 นะครับจากชาติพันธุ์มงเธอได้รับรางวัลขวัญใจชาวน่านอำเภอท่าวังผาส่งเข้าประกวดชื่อเล่นคือน้อง
เนเน่ค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องเนเน่ด้วยนะคะซึ่งน้องเนเน่จะได้รับรางวัลขวัญใจชาวน่านได้รับเงินสดมูลค่า 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายเกียรติยศค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ได้รับเกียรติจาก อาจารย์ทองมันบุรณศรีนะครับท่านเลขาธิการของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองน่านและก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินในครั้งนี้กรุณาให้เกียรติมอบสายสะพายเกียรติยศนะครับในโอกาสนี้ก็จะได้รับเกียรติจากท่านอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดท่านรติช่อลำไยได้ให้เกียรติมอบช่วยยึดไว้ในประวัติศาสตร์ทุกๆหน้าประวัติศาสตร์ของแต่ละปีของการประกวดธิดาดอยในงานประจำปีนะครับคุณอ้อม
ใช่ค่ะลุ้นเข้ามาทุกขณะแล้วนะคะกับรางวัลธิดาดอยประจำปี 2566 ค่ะ
อยากจะมีการมองเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านและที่เพจที่นี่เมืองน่านด้วย
ค่ะ
ท่านธนวัลชุมอันดับ 2 คุณอ้อมจับมือกันเหลืออยู่
ใช่ค่ะ
2 หมายเลขตอนนี้คือหมายเลขน่านประจำปีพุทธศักราช 2566 จังหวัดน่าน ธิดาดอยได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 1ครับนางสาวเกวลินจิตอารีนะครับจากชาติพันธุ์ขมุรับรางวัลที่ โดยที่ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านนะครับได้ให้เกียรติมอบสายสะพายเกียรติยศให้กับธิดาดอยประจำปีนี้จากชาติพันธุ์ขมุนะครับและท่านวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านจะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้ง4สาวงามที่ได้รับรางวัลสำหรับค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในขณะที่ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่าวังผาในค่ำคืนวันนี้นะเจ้าถึงจะได้ทันเสมียนตาของเฮากับน้ำหลองไปล่านะเจ้าเนาะอันนี้กึ่งงงกึ่ง <laughs> โอเคนะคะ
เค